ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ตอนนี้นะครับก็ตามที่เราทราบนะครับว่าสปก.นะครับก็คือทางนะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่เป็นหน่วยงานที่ควบคุมสปก.เนี่ยก็ได้สั่งให้คุณธนดลเนี่ยที่เป็นที่ปรึกษาของนะครับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไปตรวจสอบเรื่องนี้และไปทำกับเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับคุณธนดลก็ไม่ได้ทำให้ประชาชนผิดหวังเลยทำการตรวจสอบทำการลงพื้นที่นะครับและทำการนะครับเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้ก็ขอให้คุณธนดลเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้ต่อไปนะครับประชาชนอย่างพวกผมนะครับทุกคนเนี่ยสนับสนุนคุณธนดลอยู่แล้วโชว์ผลงานให้เห็นโชว์อะไรให้เห็นนะครับและก็ต้องบอกก่อนว่าผมก็จะพยายามเอามานำเสนอซึ่งแน่นอนครับล่าสุดนี้นะครับก็ที่คุณธนดลไปตรวจสอบเรื่องของโรงแรมนะครับเรื่องของโรงแรมที่นะครับ พื้นที่เขาใหญ่ที่เป็นพื้นที่สปก.ตรงนั้นก็ตรวจสอบและอีกหนึ่งจุดนะครับก็คือเป็นพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของสปก.จำนวนทั้งหมดเนี่ยประมาณ600ไร่600ไร่ที่เป็นพื้นที่ที่นะเป็นพื้นที่ที่ไม่ได้อยู่ในเขตอุทยานนะครับเป็นพื้นที่ที่จัดสรรเอาเป็นที่สปก.คือจัดสรรเนี่ยเป็นพื้นที่ของสปก.จริงๆอันนี้ไม่ได้ลุกล้ำนะครับเป็นพื้นที่ของสปก.จริงๆและสปก.เนี่ยนะครับจะต้องไปจัดสรรให้กับนะครับชาวบ้าน นะครับเพื่อใช้เป็นที่ทำมาหากินใช้เป็นที่พื้นที่ในการประกอบสัมมาอาชีพ เป็นที่อยู่อาศัยแต่วันนี้นะครับกลับมีขบวนการหรือเปล่าไม่แน่ใจว่านะครับพื้นที่ตรงนี้ นะคนที่ได้รับเอกสารสิทธิ์ไปไม่ได้ประกอบอาชีพเกษตรกรนะครับไม่ได้ประกอบอาชีพเกษตรกรแต่กลายเป็นบ่อนะครับสำหรับนะครับทิ้งน้ำเสียนะครับของโรงงานแป้งมันโรงงานดังในจังหวัดโคราชคือใกล้เคียงกันเนี่ยนะครับมีพื้นที่นะครับก็คือเป็นพื้นที่ที่สร้างโรงงานและมีการปล่อยน้ำเสียแล้วนะครับก็มีการออกเอกสารสิทธิ์ให้นะครับเมื่อปลายปี 66 นี้นะครับปลายปี 66 เนี่ยมีการออกเอกสารสิทธิ์ให้ไปใช้พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยนะครับแต่600ไร่เนี่ยยังออกไม่หมดนะครับออกไปแค่300กว่าไร่ซึ่ง300กว่าไร่เนี่ยนะครับพอไปตรวจสอบทั้งหมดเนี่ย29 แปลง300กว่าไร่เนี่ยมันกลายเป็นว่าวันนี้นะครับมีการไปมาแจ้งเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ ที่ผ่านมานะครับว่ามีการไปแจ้งว่าเกษตรกรเนี่ยที่ได้รับเอกสารสิทธิ์เนี่ยนะครับทำเป็นบ่อเลี้ยงปลาแล้วก็เลี้ยงสาหร่ายนะบ่อเลี้ยงปลาแล้วก็เลี้ยงสาหร่ายซึ่งแน่นอนครับก็มีการไปร้องให้ตรวจสอบว่าเอ๊ะ มันเลี้ยงปลาจริงไหมเลี้ยงสาหร่ายจริงไหมแล้วพื้นที่ตรงนั้นมันเป็นการเลี้ยงปลาและเลี้ยงสาหร่ายจริงไหมนะครับซึ่งแน่นอนครับเมื่อคุณธนดลเนี่ยพาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและเข้าไปตรวจสอบในพื้นที่ก็เห็นเลยว่านะพื้นที่ตรงนั้นมันไม่สามารถเลี้ยงปลาได้เพราะมีน้ำเหม็นน้ำเน่านะครับแล้วก็มีการนะครับสูบน้ำแล้วก็มีการวางท่อนะครับซึ่งแน่นอนครับเครื่องสูบน้ำเป็นเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ตามคลิปที่เราได้เห็นมาแล้วซึ่งแน่นอนครับว่าต้องตรวจสอบทั้งหมดเนี่ยพอตรวจสอบทั้งหมดเนี่ยครับตรงบริเวณนั้นมันไม่สามารถที่จะ เลี้ยงปลาได้อยู่แล้ว นะครับคือต้องบอกก่อนว่าเราเนี่ยนะครับถ้าเราดูจากคลิปเนี่ยนะครับเราไม่สามารถที่จะได้กลิ่นมันได้แต่ผมว่าคนที่อยู่ตรงนั้นคงจะได้กลิ่นและก็มีชาวบ้านนะครับไปร้องเรียนนะครับมีทนายนะครับแล้วก็มีคนที่ไปร้องเรียนในเรื่องนี้ซึ่งแน่นอนครับเรื่องนี้ก็ต้องให้กรมอุตสาหกรรมเข้ามานะครับสปก.เข้ามาแต่นะครับอย่างที่บอกว่ามันก็มีข้อพิรุธข้อสังเกตว่าเอ๊ะการออกสปก.เนี่ยมันไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่ามันมีขบวนการร่วมกันหรือเปล่าแล้วเกษตรกรที่ได้เป็นเกษตรกรตัวจริงหรือเปล่านะครับได้มาเพื่อทำเกษตรกรตัวจริงหรือเปล่าเพราะอะไรครับเพราะมีการไปตรวจสอบก่อนหน้านั้นนะครับก่อนที่คุณธนดลจะลงไปเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่ของสปก.แต่ไม่ใช่ชุดนี้นะครับไม่ใช่ชุดล่าสุดเนี่ยชุดที่โดนเด้งไปเนี่ยก็มีการไปตรวจสอบแล้วก็มีการไปถ่ายรูปเอาไว้ว่าคนนี้คนนี้คนนี้แต่ดูในลักษณะแล้วนะครับมันไม่น่าจะใช่และมีการถามเจ้าหน้าที่สปก.ซึ่งคุณธนดลถามเจ้าหน้าที่สปก.เนี่ยก็ตอบอึกอักอึกอักอึกอักตอบไม่ได้อะไรหลายอย่างซึ่งแน่นอนครับเรื่องนี้ก็คงต้องติดตามอ่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่ขับรถนะครับแล้วก็ดูนะครับข้างทางที่เป็นบอกว่าทำเป็นบ่อเลี้ยงปลาทำเป็นพื้นที่เลี้ยงสลายอ่ะเราไปดูตรงนี้กันครับนี่ครับ
นี่ฉันมีห่าเลย
นี่ไงนี่ ดูที่นี่
ไหนปลา
ไม่มีฮุบน้ำเลย
โอ้โหเป็นทะเลสาบเลยเนี่ย
ก็มันเป็นทะเลสาบไงพอน้ำตรงเนี้ยมันถูกระบายไปมันก็เข้าไปในเมืองนั่นแหละ
ไม่น่าจะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะ ไม่ ไปบอกว่ามันทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวไป โอ้โห
ก็ต้องบอกช่วยรัฐมนตรีอ่ะ
ค่อยๆไป ค่อยๆ
ซ้ายขวา
นี่ถ้าไม่เอารถมาถึงนี่นะวันนั้นเดินมาไม่ถึง โอ้โหนี่ นี่มันสร้างอะไรเนี่ย สลาย โอ้โหมันเลวระยำจริงวะ
ก็นี่ไงสลาย ปีชา
ขออนุญาตแล้วนะ เมื่อกุมภานี่เอง ทำสลาย
ขออนุญาตปิว เมื่อไวๆนี่ใช่ไหม
ก็เขาบอกไอ้เดือนกุมภาเมื่อกี้ มีเด็กผู้ชายนะ
ตรงนี้เป็นที่ดินแล้วครับสปก
สปก
แม่นบอ สปก
สปกทั้ง
สปกเขาไว้ทำอะไรฮะ
ทำการเกษตร
เกษตรใช่ไหม
เกษตร ทุกชนิดแล้วที่นี่
ซื้อขายได้ไหม
ซื้อขายไม่ได้
เปลี่ยนมือได้ไหม
เปลี่ยนมือก็ไม่ได้
ให้แต่ตกทอดใช่ไหม
ให้ตกทอดทายาท
โอ้
เหลือลูกหลาน
แล้ว
เหลนได้
บึงน้ำนี่เป็นยังไงบึงน้ำเนี่ยโอ้โห มันเกิดจากอะไรอะเนี่ย ฮะ
เกิดจากน้ำที่เอามาทิ้งจากบ่อมาจากโรงงานอุตสาหกรรมโดยเฉพาะ
แค่นี้ก็รู้แล้วเลี้ยงปลาบ้าปลาบอเลยต้องปลากระป๋องแล้วเนี่ย
ปลากระป๋องก็เลี้ยงไม่ได้ครับทนาย
ก็เลี้ยงกระป๋องโยนกระป๋อง
คนเมาตายเลยแหละ
ของสนิมเลยโยนกระป๋องลงไปไง
ขณะเนี่ยดูดิเนี่ยมึงโยนกระป๋องไปมึงก็ตายแล้วเนี่ยอันนี้สูบต่อนะนี่ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ไอเสานั่นน่ะที่ ทำตรงเนี้ยคือทำท่อน้ำนั่นน่ะ
ตรงแล้วเลี้ยววะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ซ้ายเหรอ ใช่ครับ เฮ้ยวันนั้นเราตรงนี้มันเป็น ใช่ ปั๊ม โอ้แน่ใจอ่ะเลี้ยวซ้าย ใช่ครับแล้วก็ออกขวา
นี่แหละครับนะครับที่บอกว่านะครับเป็นบ่อเลี้ยงปลาดูสภาพดิครับถ้าเราดูจากคลิปเนี่ยเห็นป่ะมันไม่สามารถจะเลี้ยงปลาได้เลี้ยงสลายมันก็ไม่สามารถจะทำได้มันแน่นอนครับว่ามันเป็นบ่อสำหรับเอาไว้ทิ้งน้ำเสียหรือเปล่าและที่สำคัญนะครับก็คือว่าพื้นที่ของสปก.นะครับเขาอนุญาตให้เพียงแต่ว่าขุดเพื่อปรับปรุงพื้นที่นะครับทำพื้นที่สมมติจะขุดบ่อปลาก็ขุดขึ้นมานะครับแล้วก็นะครับทำเป็นคันเป็นอะไรเงี้ยตรงนั้นมีการขายหรือเปล่า มีเอาพื้นที่ดินเนี่ยขุดดินเนี่ยแล้วเอาไปขายหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องไปตรวจสอบต่อไปนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้คงจะหยุดแค่นี้ไม่ได้นี่คือพื้นที่ของสปก.ที่โคราชนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าพื้นที่นี้ไม่เกี่ยวกับพื้นที่เขาใหญ่ที่คุณชัยวัฒน์สปก.โคราชกับที่คุณชัยวัฒน์นะครับมีปัญหากันเรื่องของรุกล้ำที่เขาใหญ่คนละประเด็นกันนะครับคนละประเด็นอันนี้เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับก็แล้วไม่เกี่ยวกับที่จุดโรงแรมนะครับที่จุดโรงแรมอีก 2,500 ไร่ไม่เกี่ยวกันนะครับตรงนี้เป็นพื้นที่บริเวณนี้นะครับ600 ไร่ซึ่งนะครับทางสปก.เนี่ยได้รับเอกสารสิทธิ์และไปจำแนกออกมาแล้วว่าสามารถที่จะจัดสรรให้กับประชาชนได้เป็นพื้นที่ทำมาหากินได้นะครับแต่ขบวนการในการจัดสรรให้คนที่เข้ามาอยู่เนี่ยเป็นเกษตรกรจริงหรือเปล่าใช้ทำมาหากินจริงหรือเปล่าอันนี้ต้องไปตรวจสอบนะครับและสุดท้ายแล้วนะครับมีการทำมาหากินแบบนั้นจริงหรือเปล่าแต่ก็อย่างที่บอกว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับแน่นอนว่าบางคนเนี่ยอายุ 20 กว่าปีซึ่งไม่ใช่ทายาทและไม่อะไรและพื้นที่ตรงนี้ไม่ได้เป็นพื้นที่ที่นะครับเกษตรกรทำมาหากินอยู่แล้วค่อยออกแต่เป็นพื้นที่ออกใหม่เมื่อปลายประมาณสิงหาปี 66นะปี 2066 แล้วมีการมาขออนุญาตว่านะครับจะนะเลี้ยงปลาเลี้ยงสาหร่ายเมื่อเดือนกุมภาที่ผ่านมาเนี่ยซึ่งแน่นอนครับเรื่องนี้มันจะเป็นขบวนการใช้ช่องโหว่ทางกฎหมายหรือเปล่าเพื่อที่จะฮุบนะครับทรัพย์สินนะครับทรัพย์สมบัติของชาติไปเป็นของตัวเองทำเป็นขบวนการหรือเปล่าอย่างที่ผมบอกว่าเจ้าหน้าที่สปก.ร่วมด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจและนะครับเกษตรกรที่ได้รับไปเนี่ยนะครับแน่นอนครับว่าเกษตรกรเหล่านี้จุดประสงค์เนี่ยต้องการนะครับ ได้สิทธิ์ในการที่ครอบครองพื้นที่เพื่อทำมาหากินเพื่อประกอบสัมมาอาชีพเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยหรือต้องการสิทธิ์ของสปก.เพื่อไปขายให้กับนายทุน หรือเปล่า เพื่อไปเอื้อประโยชน์ให้กับนายทุนหรือเปล่า รับไปทำเป็นขบวนการหรือเปล่า เพราะว่าแน่นอนครับนายทุนน่ะจะมาใช้ชื่อเป็นสปก.ไม่ได้อะไรไม่ได้ ก็เลยต้องใช้ชื่อนะครับประชาชนหรือชาวบ้านจริงๆ แต่ชาวบ้านหรือประชาชนเนี่ยไม่ได้คิดที่จะเอาพื้นที่นั้นไปทำเกษตรกร ไม่ได้เอาพื้นที่นั้นไปทำเกษตรกรรม ไปประกอบสัมมาอาชีพ ไปทำอาชีพ แต่ต้องการพื้นที่นั้นไปเอื้อประโยชน์ให้กับนายทุน หรือไปขายให้นายทุน เพื่อตัวเองจะเอาเงินนะครับ วันนี้ลองคิดหลอกง่ายๆ ว่าวันนี้ผมเป็นประชาชนคนหนึ่งนะครับ อยู่เฉยๆนะครับ ไปขอเอกสารสิทธิ์ แล้วได้รับสิทธิ์จากสปก.ผมไม่อยากทำผมก็เอาไปขายให้กับนายทุน และเอาเงินใส่กระเป๋า มันมีขบวนการแบบนี้หรือเปล่า และมันใช่ขบวนการแบบนี้หรือเปล่า อย่างที่ผมบอกว่าวันนี้นะครับ ประชาชนต้องช่วยกันตรวจสอบ และลุกขึ้นมาตรวจสอบตรงนี้ และต้องติดตามเรื่องนี้ อย่าให้เรื่องนี้เงียบ อย่าให้เรื่องนี้หาย เพราะอะไรครับ เพราะถ้าเรื่องนี้เงียบและเรื่องนี้หาย สุดท้ายแล้วพื้นที่เหล่านี้ก็จะตกเป็นของนะครับนายทุนอยู่หรือเปล่า หรือมันมีขบวนการที่กำลังจะฟอกขาวให้พื้นที่เหล่านี้เป็นพื้นที่ของนายทุนแบบถูกกฎหมายหรือเปล่า อันนี้เราไม่แน่ใจ อย่างที่บอกว่าวันนี้เราไม่สามารถเชื่อใจหน่วยงานราชการได้ เหมือนกับว่าถ้าลงไปดูและลงไปดูต่างๆในหน่วยงานราชการก็จะโยนกันไปโยนกันมาอ้ำอึ้งอ้ำอึ้ง มันทำกันเป็นขบวนการหรือเปล่า มันทำเป็นขบวนการหรือเปล่า อันนี้ต้องช่วยกันตรวจสอบ และร่วมกันติดตามเรื่องนี้ ก็ยังขอนะครับชื่นชมคุณธนดลนะครับในที่ปรึกษาประกาศออกมาแล้วว่าจะลุยและจัดการกับเรื่องนี้ และถ้ามีการมาสั่งเบรกไม่ให้คุณธนดลทำเรื่องนี้ คุณธนดลบอกจะลาออกจากที่ปรึกษา ก็ขอให้คุณธนดลเอาจริงเอาจังและเอาผิดกับคนที่กระทำความผิด โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ เพราะอย่างที่บอกว่าวันนี้ถ้าเจ้าหน้าที่เหล่านี้ไม่เอื้อประโยชน์ ไม่เป็นคนลงมือทำไม่มีทางทำได้หรอกครับแต่จะมีใครบ้างต้องสืบต่อไปครับ ต้องติดตามกันเรื่องนี้ครับ มีอะไรอัปเดต มีอะไรเคลื่อนไหว มีอะไรคืบหน้าเนี่ยอัปเดตให้ฟังครับ